ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลรับรายงานนะฮะมีผู้เสียชีวิตนะฮะเบื้องต้นเนี่ยจำนวนหกรายนะครับ เหตุเกิดในสองพื้นที่นะครับก็อยู่ในพื้นที่ของสน.วัดพญาไกรเนี่ยจำนวนห้ารายนะฮะเป็นผู้หญิงเนี่ยจำนวนสองรายผู้ชายสามรายนะฮะแล้วก็ในพื้นที่ของสน.สุทธิสารเนี่ยจำนวนหนึ่งรายเป็นผู้หญิงหนึ่งรายนะครับ ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ปีถึง สามสิบสี่ ปีนะฮะ ที่เกิดเหตุตรวจพบนะฮะ วัตถุนะเป็นลักษณะผงสีขาวนะฮะซึ่งเชื่อว่าเป็นยาเสพติดนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งตรวจพิสูจน์นะฮะว่ายาเสพติดที่ที่พบเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ไม่พบความเชื่อมโยงของผู้เสียชีวิตนะฮะจำนวนหกรายอยู่ระหว่างทำการสืบสวนสอบสวนอยู่รวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็เบื้องต้นก็เชื่อว่าอย่างที่นำเรียนเชื่อว่าทั้งหกรายเนี่ยเสียชีวิตจากการเสพยาเสพติดครับ ก็ยังยังยังไม่ได้รับผลยังไม่ได้รับผลการชันสูตรพลิกศพนะครับ แต่ว่าอย่างที่นำเรียนว่าในของกลางเนี่ยพบ ลักษณะเป็นผงสีขาวนะฮะเชื่อว่าเป็นยาเสพติด ส่วนจะมีสารอะไรบ้างเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ครับ
ผงที่เราเจอเนี่ยคาดว่าจะน่าจะเป็นยาแบบประเภทใหม่ที่เราไม่เคยเจอไหมครับเพราะตามข่าวที่บอกไปมันมีเหมือนส่วนผสมอย่างอื่นอยู่ด้วย
อันอันนี้ยังไม่ทราบครับขออนุญาตขออนุญาต ทราบผลการตรวจก่อนครับผม
นอกจากแหล่งที่พักแล้วอะครับ มีสถานที่อะไรไหมครับ ที่ทั้งหกรายเนี่ยอาจจะเข้าไป
ยังฮะยังอยู่ระหว่างตรวจสอบครับ
ผู้ตายมีประวัติเรื่องของยาเสพติดไหมคะได้ตรวจสอบหรือยังคะ
ก็ก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
มีคนที่เข้าไปร่วมแล้วมีบาดเจ็บหรือว่ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ด้วยไหมครับ
ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบครับแต่ว่าที่พบเบื้องต้นเนี่ย เสียชีวิตอย่างที่นำเรียนนะฮะในพื้นที่วัดพญาไกรห้าราย
ครับ
พื้นที่สน.สุทธิสารหนึ่งรายเป็นผู้หญิงสามผู้ชายสาม นะฮะส่วนอันอื่นเนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบอย่างที่ท่านผบ.ตร.ก็ท่านผบ.ตร.ก็สั่งให้ตรวจสอบทั้งนครบาลนะครับ
อาการของผู้บาดเจ็บเนี่ยครับ พอเราพอจะมีรายละเอียดไหมครับว่า
คือตอนเราไปพบนี่เขาที่เสียชีวิตเนี่ยหมดสติอยู่
ลักษณะอาการเป็นยังไงบ้าง ครับ
นะบางรายก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ
เอ่อลักษณะของผู้บาดเจ็บนะฮะเป็นยังไงบ้างครับอาการอาการอาการทางกายที่แสดงออก
อ๋อเรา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 ไม่เห็นนะฮะเพราะว่าเราไปถึงก็อยู่อาการเสียชีวิตแล้ว
โดยปกตินี่เหมือนการเสพยาเกินขนาดปกติเลยหรือเปล่าครับอาการของแต่ละคน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต รอ ความเห็นทางแพทย์นิดนะครับ
เอ่อตามร่างกายเนี่ยมีอะไรที่มันบ่งบอกถึงเกี่ยวกับการเสพยาโดยตรงเลยไหมฮะอย่างเช่นเอ่อเรื่องของตรงบริเวณปากบริเวณอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวเป็นรายละเอียดนะฮะอย่างที่เดี๋ยวขอเวลานิดครับ
อันนี้คือสอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้กี่ปากแล้วอะคะ
ก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับก็ก็มีเยอะอยู่ครับ
กวาดล้างตรวจค้นในพื้นที่ไหมครับขณะดูจากสถาน
ก็ทำปกติอยู่แล้วฮะก็อย่างเมื่อเมื่อวานนี้เราก็จับกุมยาเสพติด ได้จำนวนหนึ่งนะฮะก็อยู่ระหว่างขยายผล